เป็นการส่งงานนะครับผม ดีดย้ายบ้านเก้าต้นนะครับผมดีดย้ายประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เก็บของขึ้นรถครับผมพรุ่งนี้ไปกาฬสินธุ์นะครับผม ดีดย้ายกุฏินะครับผมที่ปลายเขาเลยนะครับผม ไปตามชมครับผมมาจะขนของขึ้นยังไงนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เก้าต้นนะครับผม ไม่มีเสียหายอะไรนะครับผมด้านนี้เป็นรอยปลวกนะครับผม รอยปลวกกินนะครับผมแต่เสียหายอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับ ขณะทำงานนะครับผม เป็นรอยปลวกนะครับผม แต่ก่อนหน้านี้เป็นมี ด้านข้างออกข้างนะครับผม เขาเป็นทำออกข้างนะครับ ด้านอื่นก็สมบูรณ์ครับผมพร้อมอยู่เลยครับผมไม่มีเสียหายนะครับผมดีกว่าเราจะรื้อทำใหม่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สนใจติดต่องาน ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ